ชอบชอบชอบ
แล้วเขาน่ะ
พักเลยดิ
แม่พี่มันอร่อยกล้วยทอดอะแม่ไปซื้อร้านไหน
นั่งที่ท่า อ้าว
อยู่ตลาดนัด
ก็ตามใจไม่พักก็ตามใจ
ดูดูนั่นชอบกล้วยทอดนั่น
อีดูเมื่อวานป่ะหรือหรือยัง
ยังเพราะว่ามันเละอ่ะ
ผมต้องไปเดินดูก่อน
เนี่ยปลูกมันสามล็อกหน่อยเดียวของหนูอะ
เออ ให้มันงามก่อนเถอะ
ไม่ได้เยอะมาก
มันเริ่มงามยังอ่ะ
งามไม่นอกน้ำอ่ะ งาม
ปุ๋ยมันก็จะไปมันก็ไม่โตดิ
มันไม่มีอันนั้นอ่ะมันไม่มีที่ใส่ปุ๋ยอะเราไม่ได้เอาคนมาใส่
บรรยากาศ นี่เราเอาปุ๋ยมา
ที่ตอนที่ทำตอนที่ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง
ใส่แต่งหน้าข้าวโพดแน่ติตัดกิ่งไม้กันอีกนะเลื่อยเต็มหมด
ตอนที่หยอดเม็ดอะตอนที่หยอดเม็ดอะนะ
เลื่อยกันให้เต็มหมดนะจ๊ะอุปกรณ์นี่
ไม่ได้ไอ้ที่หยอดมันไม่มีไง
เล่นมาหาอ่ะนะคะทุกคน พี่มานี่มาลูกมา
มีแต่ปรับปรับสภาพดินไปช่วงที่เราไถอะนะ
ที่ที่ อาจารย์จะมานั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
แต่ตอนหยอดไม่ได้
เดี๋ยวนั่ง นั่
อ๋อเดี๋ยวเอาไม้กระทุงมาไม้ใหญ่เนี่ย
ง อ่ะดูถังเงินเลย
เนี่ยปุ๋ยไม่ไปไหนอะ
ดู
จริง
ดูถังเงินด้วยโป
นี่
แม่แล้วดูเข้าไปนั่งอะจ้ากินด้วยนะกินกล้วยกินกล้วย
เวลาด้านมันมันคอยจะ
อ๋อลูก
ไปก็น้ำเนาะ
ไปหมด ไปหมด ไปก็น้ำไม่ปล่อยก็ไม่ได้
สูบได้แต่เล็กดีดีนะ
โอ้ชอบชอบนะ
ว่าปะ สูบได้ลิ้นบางๆนะทำรุ่นเงี้ยนะ
บรรยากาศตอนนี้
เปลี่ยนรถไปแล้ว